สวัสดีค่ะสมาชิกรถบ้านทุกท่านค่ะวันนี้มาแนะนำกับรถที่เข้ามาใหม่ก็คือ Nissan Teana 200XL Sunloof สีเทาปี 2011 ค่ะ เป็นรถสวยสภาพดีไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊ส ภายในยังใหม่สะอาดออปชั่นเต็มหลังซันรูฟรถขับนิ่มมากๆเลยนะคะ สไตล์ผู้บริหารออปชั่นครบสุดๆ เบาะไฟฟ้าคู่หน้ากุญแจคีย์เลสระบบความปลอดภัยระบบกันล้อลื่นถลายควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวขับขี่ลื่นนิ่มสบาย รถใหญ่นั่งสบายสุดๆค่ะ ไมล์อยู่ที่ 160,000 กิโลค่ะ เป็นรถสวยมากสภาพพร้อมใช้งานออกห้างมาล้านกว่าบาทเลยนะคะ วันนี้มาจัดในราคา 269,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้จัดได้เต็มผ่อนยาวๆไปที่ 72 เดือนกันเลยนะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหาและสนใจที่อยากจะเข้ามาชมรถนะคะ รถจอดอยู่ที่บางบัวทองค่ะ รับรองท่านจะไม่ผิดหวังเลยนะคะ ท่านที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานค่ะ และโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 084-8361948 ค่ะ และขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง YouTube ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ